สวัสดีครับผมเพชรพารวยนะครับเนาะที่มาตามเลขปู อยู่หนองหานเนาะครับท่านผู้ชม เลขล่างปูก็ให้ไปแล้วแต่เลขออกแล้วผมเนาะครับเนาะ ปูก็ให้ แปดหก กับแปดเก้าเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรพารวยนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมน้ำกันเขาไปถามน้ำกันเลขล่างปูก็ให้แล้วบัดนี้ปูนัดวันที่สิบห้า จังมาเอาเลขบนมาสั่นปูว่า เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าปูขี้ให้ตัวใดงวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะครับเนาะ ปีใหม่ไทย เพียงได้ครับได้แล้วบ่ครับปู
ได้แล้วเนี่ย
เอาอัน ให้มันเข่งติ่งก็ได้ปูมาเลย ให้มัน เอาเน้นๆรอด ให้มันสูกมันหมานแซนปีใหม่ไทยนี่
อืม
สงกรานต์นี่
อืม
อันนี้เลขบนเนาะปูเนาะ
อืม
เพราะว่าเลขเพราะว่าเลขล่าง เลขล่างเก่าไปแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
เลขล่างปูก็ให้ตาเลขออกแล้วเนาะ ปูก็ให้อัน แปดหกเนาะปูเนาะแปดหกหกแปดกับอันเก้าหกหกเก้าเนาะปูเนาะ เลขล่างบัดนี้มาเอาเลขบน กับกับปูฝันดีอยู่บ่ครับ
ว่ามันคักอยู่เด้
โอ้คักอยู่บ่ครับฝันว่างได้ครับปู
ว่ามันให้ก็ให้จังซี่แหล้ว
บอกความฝันไหมครับ
ต้องฟันว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าสีมาก่อน
โอ้สี่ดีครับ
สีมาก่อน
สี่
สีมาก่อนแล้วก็หกมา
อืมครับ
อะไรที่เพิ่นให้จังซั่น
อันนี้หกสี่เนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้กลับบ่ปูนี่
ว่าบอกว่าแม่นละคันหัวขึ้นนำแล้ว
เนาะครับเก้าสี่บ่ครับหันหัวขึ้นก็เป็นเก้าสี่แหละปู
เออ
หกสี่ หกสาม สองศูนย์ นี่เนาะครับเนาะว่าเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะ ผิดถูกกับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ หามันโศกมันหมานอันนี้เลขบนนะครับเลขบนเพราะว่าเลขปูก็ให้ไปแล้วอันหกแปด แปดเก้านะครับเนาะ เลขเลขล่าง อันนี้เลขบนเนาะครับเนาะเลขบน เพราะว่าเลขปูปูก็ให้อัน ปูก็ให้ไปตะกอนผลแล้วเลขล่างเนาะ นี่เลยเลขล่างปูให้เนาะปูเนาะ
อันเลขบน
อันนี้เลขบนเนาะครับท่านผู้ชมเลขบน หกสี่ หกสามสองศูนย์เนาะครับเนาะ นี่เลขล่างปูให้ต้านผลเนาะปูเนาะต้านตะเลออกแล้วเนาะ เลขล่างก็ยังเงินก็ยังหกอยู่เนาะปูเนาะกับแปดหก แปดหกแปดเก้า หกที่มาทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
เรียกว่าเพิ่นว่าเพิ่นวางซั่นเด้
หกที่มาทั้งบนทั้งล่างเลย
นี่เด้น้ำมนต์
อะไรครับ
เฮ็ดได้หกตัวเดียว
โอ้ขันน้ำมนต์บ่ครับ เดี๋ยวปูแวนก็ได้
นี่
อืม
บาดเบิ่งจังนึงคือคือเป็นแปดที่แรง เห็นเลขแปดเด้
ตัวใดครับเอ้าอันนี้อันนี้อันนี้เลขหกสัดๆเลยตัวปูดิ
เป็น นั่นว่าหกหก
ตัวนี้เลขหก
หกหกเด่นเลยถ้าแปดเห็นเห็นเห็นแปดแต่ว่าที่เป็นแปดหกหรือยังไงแปดมันแตกแล้วเพราะว่าซีน้ำมนต์เขาเมื่อวาน
เอ้า เอ้าปูตัวนี้ว่าเป็นศูนย์บ่มันว่าเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์บ่ปู
ชัก
นี่ไหม
<laughs> แล้วยังว่าหกนี่ตัวมันง่ายเกินๆเลยนะ
หกคือสัตว์
ถ้าแปดเห็นอยู่เมื่อวานนี่เพราะว่าซีน้ำมนต์เขา
อืม โอ้ครับ โอ้ท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์มาหน่อยเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเน้นให้อีหลีคือคือหกสี่
หกสี่บ่ครับ
อืม
โอ้เนี่ยในหกสี่ หมายว่าเพื่อนผมเนี่ยผมกับบ้านผมกันนี่แล้วนี่
อืม
หกศูนย์แล้วผม
อ่า
หกศูนย์เก้าศูนย์แล้วผม
แล้วแต่สิ
บ่แม่นว่าขอเอาอันเขาขางเจ้าของนี่ปู
บ่อันนี้แล้วแต่นะวะ
บ่ผมแม่ผมเพราะว่าผมมัก เก้าศูนย์เก้าหกนะ มันก็มันก็สัตว์อีหลีดิปู
เออ
มันก็สัตว์อีหลีตัวหก
กูก็คุ้มเฮ็ดได้ซื้อเด่น
โอ้ครับ ขั้นเบิ่งทางนี้มันเป็นศูนย์เก้าเนาะครับท่านผู้ชมเบิ่งทางนี้เป็นศูนย์เก้า เบิ่งทางนี้ก็เป็นศูนย์หกเนาะครับหกกับเก้าตัวเดียวกัน โอ้ ทางตัวใหญ่บัดนี้ เบิ่งคักก่อนปู
เบิ่งเลยตีรอด
อืม ครับ
ตาเด่นให้เลยหกสี่
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นนั่น ท่านผู้ชมเพิ่นนั่นอันเตียวปูแล้วแต่บุญวาสนาเนาะปูเนาะ ตีได้กระโดดแล้วเนาะปู
นะ
<laughs>
แต่ว่าเห็นว่ามันเห็นแปดลำแล้วมือมือเฮ็ดมือแรก
อืม แม่นอยู่ปูอันนี้ก็คือแปดอยู่นี่ อันนี้ก็
ว่ามันแปดหกมันได้หลายกว่า
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือแปด
แปดกษัตริย์ได้เมื่อนั้น
อันนี้ก็แปดแม่นอยู่ปูอันนี้ก็อ่ะอันยังยังอยู่ที่ปูนี่เลขแปดยังยังอยู่ดิ
อืม
ยังสัตว์อยู่ดิ
เออ
แปด
แปดสัตว์อีหลีเมื่อนั้นก็ได้
ครับหกแปด
หกนี่ขึ้นก้อนนะ
หกศูนย์แปดศูนย์นี่
บาดเฮ็ดได้แล้วบาดได้แล้วย่างไปเบิ่งยังกลับมามาเห็นเอามาเห็นแปด
ผู้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ก้นบาทเป็นเลขหกกับเลขสี่อยู่ก้นบาทอันนี้หก อันนี้สี่อือ
เนี่ย
ว่าแม่นอยู่ที่ปู
นะ
แม่นอยู่
<laughs>
หกสี่ละปู
เนี่ย
หกสี่หกศูนย์นี่ละปูหก กับอันศูนย์เก้านี่ละ
เออ
แม่นอยู่ปูตัวนี้ละอันอยู่ก้นบาทไหมปูผมเห็นเลขหกสี่ไหม
อืม
โอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชม หกสี่แต่ว่าเลขสามผมไม่เห็น ผมเห็นแต่หกสี่
อืม
หกสี่ หกสามสองศูนย์เลขบนเนาะครับเนาะเลขบนเนาะครับนะ นี่เลขล่างมันการ อันนี้ปูหัวตะเฮ็ดมันบ่ครับนี่
เฮ็ดมือวัน
เฮ็ดหมู่บ้านนี่เอามันก็คือมันคือเข้ากันกับเลขกัน ที่เลขปูให้แต่เลขออกแล้วพุ่นนี่นี่ได้เลขล่างปูให้แต่เลขออกแล้วนะ
เออ เออ
เลขออกแล้วผมก็มาทายทำเนาะ
เออ
ปูก็ให้แปดหก แปดเก้า กับเบิ่งอยู่ในขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์เฮ็ดเมื่อคืนคือเข้ากันกับ ที่ปูให้ต้นงวดแท้
อืม
โอ้นี่เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเห็นตัวใดอยู่ในขันน้ำมนต์ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะเด่นให้เลยหกสี่หกสี่แปดหก
หกสี่แปดหกตัวเด่นเล่นบ่ปูเด่นไหนเลย
เออตัวเด่นสองตัวนี่ล่ะเด่นเลย
ครับ ฟันตรงเลยเนาะปูเนาะ
อืมฟันธงเลย
ปูนี่ให้หกทั้งบนทั้งล่างนี่ต้อง วิ่งกับวิ่งหกนี่เนาะปูเนาะ
อืม
วิ่งหกดิ เพราะว่าหกทั้งบนทั้งล่างเลย มันต้องมาล่ะบ่มาบน
แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งเบิ่งคือเบิ่งอย่างเพราะว่าเพราะว่าพอเฮ็ดเสร็จปุ๊บมันหกขึ้นก่อนเมืองเกิงเลย
อืมครับ
บาดนี้สักพักงอกกลับไปบาดเห็นเลขแปด
อืมครับครับ
บาดนี้ฮะเจ้ามาเบิ่งบาดเอาเจ้าทายจะไปเจ้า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 ยังไปเห็นหกสี่
เออผมเห็นหกแต่ว่าหกสี่ผมเห็นอยู่ก้นบาท
อยู่ก้นบาท
ครับ อันตัวอันอันน้ำตาเทียนผมก็เห็นแต่หกอันศูนย์ต่อแล้วครับ เห็นหกศูนย์หกแปดต่อแล้ว
อืม
ผมเห็น
แต่แปดหกนี่ชัดเด้
ครับ แต่ว่าเลขแปดยังบ่อันยังบ่แตกเลยล่ะปูยังเห็นอยู่
อืมปูปูมันบังว่ากระสันเมื่อกี้เนี่ยเห็นแต่เลขหกนะ
มันหันตัวบ่ใหญ่ บ่ครับเห็นอยู่มันหันตัวบ่ใหญ่
เออตัวไม่ใหญ่ดอกแปดแปดเป็นเพิ่งยังว่าเอาขีดน้อยๆอย่างนี้
เลขแปด ครับเลขแปดนะ ครับเออแม่นอยู่
เออนั่นแหละ
ยังยังอยู่ครับยังยังบ่แตกเลย
โอ้
อืม
สีน้ำมันต์เมื่อวานนี่นะเคาะหัวให้ล้าน
ครับครับ นี่เนาะครับเลขปู ปูให้มาแล้วเนาะครับเนาะเลขบนก็เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยด้วยครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ